เป็นยังไงไม่ได้เจอกันกี่วันแล้ว สบายดีเพื่อนไปไหนพาไปหาเพื่อนสิไป เดี๋ยวพาไปดูสิเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหน เร็ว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  ปองแปงโอ้โห ดีใจกันใหญ่เลยดีใจกันใหญ่เลย ไหนเพื่อนอยู่ไหน น้องมี่โอ้อยู่กับน้องมี่ โอ้โหดีใจใหญ่เลย เป็นยังไงอันนี้ดองแดงป๋องแปง หิวยางหิวยาง
อันนี้ป๋องแปงอันนี้ดองแดง
อันนี้หิวยางอ๋อหิวยางคนนี้ละหิวยาง อ๋อหิวกันแล้วนะ โอ้ไปเที่ยวกันดีกว่าเป็นยังไงวันนี้ กินอาหารบำรุงหน่อยนะอันนี้อะไรนะจำชื่อไม่ได้สักทีหนึ่ง
ป๋องแปง
อ๋อป๋องแปง
ป๋องแปงจะมีแผลบนหัว
โอ้ยไม่แบ่งเพื่อนเลยป๋องแปงเนี่ยอิ่มยาง
จำไว้
อิ่มยางไม่ต้องกระดิกหางเลย
เนี่ยแล้วดองแดงอ่ะจะมีดำๆอยู่บนหัว
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
นอนรอเพื่อนวันนี้ไม่มีกระดูกเนาะวันนี้ไม่มีกระดูก อิ่มแล้วเนาะ นอนรอเพื่อนกินก่อน อิ่มยัง หมดแล้วนะเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่แล้วโอเคนะกินให้อิ่มนะเดี๋ยวกินน้ำ วันนี้น้องมี่มาเยี่ยม น้องหมาสองตัวนะครับ ดองแดงป๋องแปง เป็นยังไงยังจำกันได้ไหมไหนไหนลองเล่นดูสิ เออ เอาเร็ว เจ้าตัวนี้ทำอะไร
เมื่อกี้นะคะมากระโดดใส่หน้าหนูจะถึงนี่เลยค่ะ
เหรอเอาเร็ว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 เอา ดูสิกินอะไรเนี่ย เมื่อกี้ให้กินอาหารหมาแล้วมา กินเศษขยะอีก เจ้าสองตัวนี้นี่ ไม่ได้เจอกันหลายวันโอ้โห คึกกันเลย ขอบคุณที่ติดตามช่องเชอรี่มี่นะครับกำลังเล่นกันสนุกเลยนะครับขอบคุณมากครับ น้องมี่ได้เพื่อนเล่นแล้วครับ ต้องแอบถ่ายนะเนี่ยเพราะว่าหมาสองตัวนี้เริ่มติดกล้อง นี่ระยะไกลนะครับซูมเอานิดนึง ได้ผู้ช่วยสองตัวแล้วเล่นกันสนุกเลยนะครับ อ้าวดึงมาทางนี้สิ มาเร็วดึงมาทางนี้เลย สนุกกันใหญ่เลยนะครับ มาดึงมาเลยดึงมาเลยเร็ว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 ดึงสองตัวมาเลย มานี่เลยมาเข้า